สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่นิด้านะคะ มิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพรักษ์นะคะ จะเลือกรถแรงเร็วประหยัด และก็เหมาะสำหรับการบรรทุกนี่เลยค่ะ ไทรทันสปอร์ตนะคะ มาพบกับรุ่นไทรทันสปอร์ตนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น สี่ ประตูนะคะ เกียร์ออโต้นะคะหก speed หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ซึ่งรถคันนี้ประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราเร่งได้ดีเลยทีเดียวนะคะ มาชมด้านหน้าด้านข้างด้านหลังรอบๆตัวรถกันนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวที่นี้จะมาแจ้งแคมเปญของรถรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้าเราออกแบบใหม่แบบกระจังหน้าสีดำนะคะ ซึ่งตัดกับสีขาวได้ดีเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับไทรทันสปอร์ตนะคะ ซึ่งเป็นโลโก้รุ่นนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าขาดปุ๊บเนี่ยรถจะขาดความโดดเด่นทีเดียวนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ เราได้ตกแต่งในส่วนของอ่าด้านข้างก็จะมีข้อมือจับนะคะ ตรงนี้ทีนี้ใส่กันรอยให้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งทำให้รถดูดีแล้วก็สวยขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็เพิ่มด้วยกันสาดข้างนะคะสี่ประตูรอบคันเลยทีเดียว ส่วนภายในนะคะของรถคันนี้เรามาเบิ่งภายในนิดนึงนะคะ ภายในด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สามารถเอนได้นะคะ ตามสรีระของลูกค้านิดนึงนะคะ ซึ่งแตกต่างจากรถรุ่นอื่น ถ้ารถรุ่นอื่นเนี่ยเบาะข้างหลังเนี่ยจะตั้งตรงเลยนะคะ รถคันนี้เบาะสามารถพิงได้แล้วก็มีที่เท้าแขนให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เรามาชมรอบๆคันรถเลยนะคะโอ้โหรถคันนี้นี่แบบว่าพี่นี้ยังมีความรู้สึกว่าอยากได้เลยนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการใช้งานว่าจะเป็นการใช้งานแล้วก็บรรทุกแล้วก็ไปกันทั้งครอบครัวเนี่ยนั่งได้ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนกันเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังของรถคันนี้นะคะพี่นี้ใส่กระบะ liner ให้แล้ว ซึ่งกระบะ liner เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของกันรอยนะคะ มาพร้อมกับด้านหลังก็จะมีกล้องนะคะ กล้องหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งง่ายสำหรับการถอยจอดได้ดียิ่งขึ้นเพื่อความเพิ่มความปลอดภัยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตัวนี้ไททันรุ่นใหม่ก็จะเป็นข้อมือจับสีดำด้วยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูรอบๆคันรถนะคะ รถคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ซึ่งเน้นในเรื่องการประหยัดน้ำมันแล้วก็การบรรทุกได้ดีนะคะ เป็นระบบ Push Start นะคะ ด้านในนะคะ ก็อันนี้จะเป็นฟังก์ชัน Push Start แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย Power นะคะ เป็นระบบเกียร์ ซี วี ที หน้าจอจะเป็นหน้าจอระบบ Touch Screen นะคะ เล่นง่าย ฟังก์ชันดูหนังฟังเพลงนะคะ แอร์สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเป็นแอร์ออโต้นะคะ ด้านพวงมาลัยก็จะมีระบบเซ็ตความเร็วนะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ สามารถรับสายโทรศัพท์ได้นะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อกับมือถือเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น iOS แล้วก็ Android นะคะ ทีนี้เรามาพบกับออปชันแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของรถรุ่น สี่ ประตูนะคะ Triton เกียร์ออโต้แล้ว ทีนี้ก็จะมาแจ้งแคมเปญให้กับคุณลูกค้านิดนึงนะคะ แคมเปญของไททันรุ่นนี้ตอนนี้ก็มีในส่วนของ หนึ่ง ดาวน์น้อยนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะสองก็คือจะเป็นในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ พร้อมฟรีดูแลดีถึงใจนะคะ ส่วนแคมเปญที่สามก็คือ จะเป็นแคมเปญประกันภัยชั้นหนึ่งนานสามปีเลยทีเดียวนะคะลูกค้านะคะที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าลูกค้าที่คิดว่าเอ่อไม่มั่นใจหรือว่าติดแบ็คลิสยูโรนะคะบูโรโทษทีนะคะสามารถติดต่อพี่นี่ได้นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า เก้า เจ็ด หก สอง เก้า นะคะโทรมาปรึกษาเคสกับพี่นี่แล้วก็เพื่อนพี่ๆมิตซูนะคะรุ่งเจริญได้เลยนะคะก็วันนี้พี่นี่ก็มาแนะนำในส่วนของไททันสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะเดี๋ยวทริปต่อไปพี่นี่จะพาไปชมรถรุ่นอื่นอีกนะคะเดี๋ยววันนี้ต้องขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ